ของเนาะ
เออ
เพราะฉะนั้น ฝากไปสำหรับใครที่มาไม่ได้ยังทันอยู่นะครับยังทันอยู่ซื้อบัตร
ครับผมยังทันอยู่
บ้านฮักแม่ฟอสน้องฟอสนะครับผมบ้านฮักน้องฟอส
ที่ เพจ สาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวน้อยลำเพลินโชว์ ครับ
ทำไม
เขามาที่เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์
กำลังกินข้าวครับ กำลังกินข้าวเพื่อเติมพลัง
ครับ ครับผมเอาครับพี่น้องเดินทางมาฮอดแล้ว
น้องฟอสครับน้องฟอส
จับจองมองหามองนางกันได้ตามอัธยาศัยครับขณะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อบ้านสะพานเมืองท่านก็เข้าสู่หลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมที่จะขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวเปิดงานและเป็นสิริมงคลให้กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์สำหรับค่ำคืนนี้ที่จะได้นำความสุขความสนุกสนานความสุนทรีเสียงเพลงเสียงดนตรีมอบเป็นความสุขกับแฟนๆครับตอนนี้ครับกราบเรียนท่านผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยครับผมกราบเรียนท่าน
น่ารักมาก น้องน่ารักครับผม
พิธีกรในงานครับพิธีกรในพิธีการด้วยครับ ผู้ที่จะนำเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อเข้าสู่เวทีของ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับอ่ะพอยุทธต่อเลยครับ
มาถึงหมดแล้วนะครับมาถึงหมดแล้วนะครับเรียนเชิญท่าน
ไปหมดทุกที่ อะไร
ครับ
แม่ว่าเอาเก้าขานี่แม่มา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลแพง
กระบอกมา
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ยางบนรถว่าหากระบอกมาเนาะ
หรือ ชาวอำเภอใกล้ชิดนะครับ ก็รู้สึกว่ามื้อนี้ นะครับ ผมเป็นเจ้าของพื้นที่ก็เห็นพี่น้อง มาหลายนะครับเพราะว่าที่เป็นรถบัสรถตู้นะครับ เพราะว่าแฟนคลับ
หลัง
ของ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้ ตั้งวงใหม่
เอา
มา ได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับโดย
อยู่ใส่นี่
บอสโจ หรือว่า หนุ่มโจยมนินทร์นะครับหรือว่าน้ำองศา
อยู่ใส่เดี๋ยวบัด
ที่เพิ่นเคยก่อตั้งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เก้าอี้ตัวนี้
ต่อจากพอสงกรานต์น้ำองศานะครับ ก็รู้สึกว่าพ่อแม่พี่น้องแฟนครับ ทาง
มาดูหน่อยนะ
จังหวัดของพวกเฮาหรือว่าทางต่างจังหวัดนะครับให้ความสนใจ และสนับสนุนพ่อแม่พี่น้อง
แป๊บเดียว
สนับสนุนหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมานะครับก็ถือว่ามื้อนี้
แบตได้ล่ะ
สาวน้อย สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเพิ่งก็ถือว่าเปิดฤดูกาลใหม่ เป็นหมอลำใหม่นะครับแฟนครับพ่อแม่พี่น้อง มาจากต่างจังหวัดหรือว่าต่างถิ่น ขอแรงเชียร์แรงใจสนับสนุนนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่า ขอขอบคุณทางผู้นำชุมชนตำบลแพง เพราะว่าเจ้าหน้าที่จากสภ.โกสุมพิสัยเจ้าหน้าที่สห นะครับมาจาก ทั่วสารทิศที่เพิ่นได้ว่าจ้างมาซอยงานของพวกเฮา ซึ่งพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาทางตำบลแพงของพวกเฮามาเมืองหมอลำ นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และว่า สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับรู้สึกว่า ได้อุ่นใจนะครับมาบ้านแพงเฮาบ่เคยมีเรื่องมีราวเทียนะครับถือว่า ในนามผมผู้นำตำบลแพงก็ขอขอบคุณทางหัวหน้าคณะก็คือบอสโจ กับทีมงานนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ผมก็สิบ่ยังหลายก็ขอให้ทางคณะ นะครับได้นำการแสดงไปทั่วสารทิศให้มีความสุขความเจริญ ก้าวหน้าของหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับขอสิเปิด วงสาวน้อยลำเพลินโชว์แต่บัดนี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านกำนันธุระอีกครั้งหนึ่งอยากฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านเจ้าของพื้นที่ผู้ใหญ่ชวลิต <laughs> กล้าตัวฮะ ป้าน
เอาจังหน่อยเนี้ยพอ
ศึกเหนียเสียไตไว้แห้งเหรอเอาจังหน่อยไอ้จังหน่อย
เออ ว่าได้ดิ
นี่ ขอบคุณทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้
ที่มาร่วม ชม สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับตัวกับผมกับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ซีนะครับเป็นเจ้าของพื้นที่ที่ดูแลอยู่นี่นะครับ ก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ ไหนๆก็เสียเงินเข้ามาเบิงแล้วนะครับก็ขอให้เบิงด้วย มีสตินะครับจะดื่มเกินเหตุนะครับ สำหรับตัวผมก็มีแนวสีมา บอกกับพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ว่ามันสิร้องเพลงว่ามันสิล่ำเลยจะก่อน
ปกติ กำลังมาเสียร่องอะไร
เออ ก็เลยเอาซ้ำนี่
อ่ะเฮ้ย แมนเมื่อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องอีก เทื่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวรอเช็คความพร้อม
ครับ
นะครับด้านหลังเวทีแป๊บหนึ่งขอบคุณท่านกำนันธุระนะครับเพิ่นได้นำทีมชุมชนเข้มแข็งตำบลแพงในมีการออกลาดตระเวนให้ความอบอุ่นใจกับพี่น้อง
ครับผม
ภายในชุมชนของเพิ่น
สุดยอดมากเลย
ใช่
ครับผม
เบื้องแง่งออกตรวจตราตรวจเว้น เบื้องเหตุเบื้องเพจเบื้องไพ่เบื้องโจรลักเล็กขโมยน้อย
แม่
และฝากไปน้ำมือนี้สำหรับพี่น้องบ้านเฮาผู้มาเที่ยวการเที่ยวงานน้ำอย่าลืมขันเอารถมาจอดไว้แล้วก็เที่ยวไปเบื้องรถน้ำแน่
แมนครับอันนี้
ว่าแม่นว่าถิ่มแล้วถิ่มเลยเด้
ว่าเป็นสิปล่อยปลาละเลยไป
แม่นรถคันหนึ่งกับราคากับว่าหน่อยบาท
แม่น
กว่าสิมาเที่ยวการเที่ยวงานได้ เฮากับซอยกันยางดูๆก็ได้ดอก
ยังดูดู
ครับยางดูๆก็ได้
มื้อนี้บ่มีเวลานั่งดอกมื้อนี้บ่มีเวลาง่วง
เอากับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ
อู้อยากให้เจ้ามาเห็นยังวะ
เป็น DNA ผู้ใดบ่เนี่ย
เป็นดีเนสาวน้อยเพชรบ้านแพงโจะโจะโจะสโลแกน
นั่นแล้วสโลแกน เต้ยเสดิร์ด
เต้ยเสด็จ
ไปอาดลาดเง่าเง่าอูดหลุดกับสโลแกนด้านหน้าทีนี้
ครับผม
ลำเพลิน
ฝังเพชร
นั่น
ครับผมลำเพลินฝังเพชร
เบิ่งความยิ่งใหญ่ ความอลังการงานสร้างปีนี้เฮียหน่อยกับบอสโจจับมือกันแล้ว
ครับ
สิเป็นไปยังไง นะครับผลงานการแสดงสิเป็นยังไงผู้พี่น้องยังลังไหลเขามาเรื่อยๆอยู่
พี่น้องกำลังลังไหลกันเข้ามาเอามาพี่น้องมาเดี๋ยวเห
มาเด้อมาเด้อ
ลือเวลาไม่เหลือเวลาไม่กี่อึดใจแล้วครับเหลือเวลาไม่กี่อึดใจ
ใช่
ครับเราก็จะ
เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์หลังเวทีนิดนึงนะครับขอบคุณหลายๆทีมงานที่เดินทางมาหอดมาถึง
ทำการแสดง ครับ ครับผม
ขอบคุณพ่อดาบสอนะครับวันนี้ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์
ครับผม ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์
ขอบคุณทีมงานของ
บอยสิริชัยครับใจเกินร้อยครับผม
บอยสิริชัยน้องแอน นะครับ ทีมงานศิลปินภูไทยมหอดตะเวน
ครับผม มาหอดตะเวน
มหอดตะเวนนะครับโดย
ครับหลายๆวงเด้อที่ยังพอท่านได้เห็นครับผมขอกราบขอบพระคุณอย่างสูง
ครับ ขอบคุณทีมงานทางสรสาด้วยนะครับ
โอ้
มาแล้ว
บ่าวสรสา
หลายผู้หลายคนทางเที่ยวเขาก็เลี้ยวลงไปพอเห็นผู้ใดดิ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับอนุญาตเคลียร์หลังเวที
หลายทีมงานด้วยกันวันนี้มาให้กำลังใจมาให้โอวาทครับนำสิ่งดีๆมาให้กับศิลปินน้องใหม่ครับเป็นน้องใหม่เด้ครับลำเพลินโชว์
ใช่ น้องไม่ หมาดไม่มือนี่เลยเหรอ
ไม่เหมือนมา โดยเฉพาะ
ไม่มือนี่
ศิลปินพระเอกหลายคู่หลายคนครับน้องใหม่
แม่
ครับฝากพี่ฝากน้องฝากแฟนๆใหม่ครับฝากพ่อแม่แม่ครับอาจจะหลุดซีนบ้างนิดๆหน่อยๆก็อย่าฝ่าว่าลูกว่าเต้าครับผมเพราะฉะนั้นเขายังใหม่ครับผมประสบการณ์ยังไม่เยอะเพราะฉะนั้นแต่ว่า
ไม่อีหลี ครับ
หลายๆอีกภาพรวมครับจะเป็นภาพที่สวยงามมากครับวันนี้เราจะนำแฟนๆครับสนุกสนานประทับตานะครับผมประทับใจครับให้กับพี่น้องสำหรับคำคืนนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์หมอลำฝังเพชรครับผมฝากพี่ฝากน้องเอาไว้เอาพี่น้องอยู่ภายรอบนอกซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วอย่าโอเอลังเลใจครับผมอย่างในกันเข้ามาซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วเดินในกันได้เลยครับ
เอาใกล้เวลามาหัวใจก็คือเป็นตื่นเต้นตุบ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 
ตื่นเต้นใช่แล้ว
โอ้ยตื่นเต้นยี่เด้
ตื่นเต้นครับผม
ขนาดขึ้นประจำเล่นประจำ
ขนาดขึ้นประจำเล่นประจำ
ตื่นเต้นน้ำหลุมน้ำเต้า
ตื่นเต้นน้ำลูกน้ำเต้าครับ
เอา
เอาใจซอยลูกเอาใจซอยเต่าครับผมหวังว่าครับคืนนี้ครับทีมงานเราจะทำให้ดีที่สุด
ใช่
ครับผมสิ่งใดที่แฟนๆดูแล้วเกิดความประทับใจสิ่งใดที่แฟนๆดูแล้วเกิดความชื่นชอบใจเนาะเฮากับพยายามที่สิสร้างสรรค์ให้กับพี่กับน้องครับสร้างสรรค์ให้กับแฟนๆครับได้สนุกสนานฝากงานฝากการนำครับผมสมมุติว่า พี่น้องเบิ่งการแสดงขึ้นนี้แล้วครับสนอกสนใจอยากได้ทีมงานชุดนี้ส่งโพสในงานติดต่อมาใส่พยุทธ
เอาก็ติดต่อมาสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ
มองเก่ามองเดิม
เพราะว่าเจ้าของเดียวกัน
เจ้าของเดียวกัน
บอสโจซอนุชเฮียหน่อย
ครับผม
นะครับเจ้าของเดียวกันมองเก่า
ติดต่อสอบถามเขามานี่ครับผมตอนนี้ก็
แมนกิ่งกลางทั่วเขามาได้
ครับ ตอนนี้ยังมีมือว่างรอพี่รอน้องอยู่ครับผมตอนนี้ก็
ครับ ขอบคุณมื้อนี้เจ้าภาพว่ามัน5-6เจ้าภาพที่มื้อนี้
ครับผม
ขนาดเบิ้งตั้งแต่แสงสีเสียงพอเปิดขึ้น
ครับ
เจ้าภาพโถจ้างเลย
บางท่านดูในไลฟ์ครับผมเห็นระบบเสียงเห็นระบบไฟ อุปาท
ว่าเป็นเอ็ดเหรียญตัวนี้ว่าติ
ว่าแมนเอ็ดอีเลน
ว่าย
ว่าแมนหมอลำไม่คือสมัยตะกี้ตัวนี้
บัวแล้ว
ประมาณนี้นะ
ไม่เหมือดไม่เหมือดสุแนว
ครับผม วันนี้ ครับผมก็ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ที่รออยู่หน้าเวทีครับผมขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณนะครับฝากพี่ฝากน้อง